เขาย่างกันสดๆเลยนะคะ หอมมากทุกคนข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวแล้วก็ข้าวเหนียวใบเตยมะพร้าวอ่อน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวหลามเจ๊ต๋อยทับสแกนะคะ นี่เป็นเจ้าดังนะคะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็คือตอนนี้หน้าร้านเขามาอยู่แถว สมุทรสาครนะคะ นี่ ข้าวหลามร้านนี้คืออร่อยมาก หวานมันแล้วก็คือแบบฉ่ำๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป ชมนี่ เขาย่างกันสดๆเลยนะคะ หอมมากทุกคน นี่ ที่ร้านเขาจะมีหลายขนาดนะคะ จะมีแบบสาม กระบอกหนึ่งร้อยนะคะเจ็ดกระบอกหนึ่งร้อยมีให้เลือกแบบเยอะมากนะคะ จะมีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว แล้วก็ข้าวเหนียวใบเตยมะพร้าวอ่อน หอมมากค่ะไซส์ก็จะมี หลากหลายมากเลยหลายขนาด ย่างกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ หอมมาก ใครสนใจนะคะ หรือว่าผ่านมานะคะ ปักหมุดที่วัดบางปิ้งนะคะ ปักหมุดที่วัดบางปิ้ง แล้วก็ขับเลยมานิดนึงไม่ต้องเข้าไปในวัดนะคะ จะอยู่ติดริมถนนแบบนี้เลยนี่ อร่อยมาก เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะว่าตัวข้าวหลามมันฉ่ำมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรนะคะ สั่งจองล่วงหน้านะคะ แล้วก็หรือว่าจะทักเข้าไปที่เพจก็ได้นะคะ ถ้าสั่งแบบปริมาณเยอะๆต้องสั่งล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวไปชิมกันเลยค่ะ
Five minutes later.
ได้มาแล้วค่ะข้าวหลาม นี่ดูความฉ่ำความเยิ้ม หอมมาก อันนี้ไซส์นี้จะเป็นสามกระบอกหนึ่งร้อยนะคะ ที่ร้านเขาจะมีแบบว่าให้เลือกแบบหลายไซส์มาก นี่เดี๋ยวจะแกะให้ดูถึงความฉ่ำ ทางร้านเขาก็จะทุบมาให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ ร้อนๆ ยอด ดูความฉ่ำความเยิ้มซะก่อน หอม ฉ่ำมาก อื้อหือ คือแบบว่ามันดีมากเลยอ่ะ มีความฉ่ำ อุ้ย อื้อหือ อร่อยมาก คือข้าวเหนียวคือมันไม่รู้จะบอกยังไงดีอ่ะ มันไม่แข็งอ่ะ มันนุ่มอ่ะ แล้วดูถั่วดำสิทุกคน อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ หอมมาก นุ่มมาก อืม ดี พระเจ้า อย่าลืมนะคะ ถ้าสมมติว่าใครมาไม่ถูกนะ ทักเข้าไปที่เพจเลยค่ะ ข้าวหลามเจ๊ต๋อยทับสแกนะ ทักเข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งตัว พิกัดที่เป็นหมุดนะคะ แล้วก็ปักใน Google Map มาถึงหน้าร้านเลย ไม่หลงแน่นอน อยู่ริมถนน โทรสอบถามก็ได้นะคะ ทุกคนมันดีมากๆ ขออีกสักหนึ่งคำ นี่ สุดยอด อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปรีวิวที่ไหนอีก เดี๋ยวพบกันนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขออนุญาตไปทานข้าวหลามก่อนนะคะ บ๊ายบาย